โอ้สะอ่อน
สวัสดีพี่น้องปองปายเอฟซี
โอ้สะอ่อนสะอ่อนหลาย
แฟนคลับยายป่วงตีนเปิมลำเพลิน Official
สะอ่อนหลายมา มาหับเมียนี่เมียมาหอนแล้ว
เอาเอาไปหาต้อยยังของเพิ่นนั่นน่ะพ่อแย่นั่น ทำน้อย ทำน้อย ไปต้อยยังของเพิ่นละ
ใครใครใครนอนข้างหน้าชั้นแรกเนี่ย ตีห้าต้องย้ายที่นอนเพราะเขาจะมีเขาจะมาทำครัวจะมีบุญพระ แต่ถ้าไม่อยากให้ย้ายก็ให้ไปนอนตึกหลัง
<laughs>
คุณนายปวงคุณนายปวงคุณนายปวง
โอ้ยขอแพ้ห้ายังได้ได้ได้บาทปะ
คุณนายปวง
บอกข้านกูมีไอ้รถไปรถ
อ๋อบริครับเขานอนนอน
ห่วย บริเวณโรงเรียนพี่น้อง ตรงนี้ให้พักแรมอยู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านดาน ฮะพี่ ไปยัง <laughs> มานั่งเล่นนี่พี่ ห้องน้ำเจ้ะ
ให้คิดว่าไง
อืม
หากินเจอ
เหนื่อย มาบอกกูได้กูอันก๊อบ มาบอกกูได้เรื่องกูเมีย มาบอกให้กูได้กูเมีย เออ นี่แล้วเบิ่งหยัง คือว่าไปจมซอยเขาเนี่ยสันใหญ่ๆนั่น ถ้าคลิปให้แม่ได้เร็วไป เอาจากสิบนาที
ข้าวลาย
ฮะ
ข้าวอยู่
ไป
ในสมมีตลาดนัดเนาะ
ใช่แล้ว บอกเลยไปคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องคุณแม่ปวงตีนเปิมลำเพลิน Official นะคะ ขณะนี้นะคะขบวนรถของ ไปยัง ขบวนรถของเฮากับเดินทางอ่าฮอดบ้านงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นอ่าน้องๆแดนเซอร์นะคะโอ้ยป่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งเต้นทั้งยางมาเนาะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่นค่ะ แนวเรามันเป็นมืออาชีพเราต้องเต้นทั้งงาน โอ้ท่านผอ
ออกจากมาบยางพรมาตีสามนะคะ ถึงบ้านด่านห้าโมงนะคะ นอนจนเปื่อยนะคะ
นอนดีหลายเบิ่งดู
พอนอนอันในรถแอร์เนาะ
เข้าไปนี่ไปนอนในรถแอร์ค่ะ
นอนบดุกบตื่น
นอนบ่ลุกบ่ตื่นเหี่ยวก็บ่ปวด
นะคะสถานที่ก็เป็นโรงเรียนนะคะ
เจ๊ตองโอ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 อันนี้เด็กน้อยจ้างเด็กน้อยไปหาให้
สาธุ
อืม
มาหอดมาหอดมาซองเขาก็ต้องไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอืมเขาต้องไหว้เพิ่นว่า
ค่ะ จ้า ตอนนี้ก็หิวข้าวคักค่ะบ่บ่รู้ว่าสิมีอิหยังขายบ่อยู่ในบ้านนี้
เขาต้องเข้าไปในบ้านเขาไปหาแม่ คุณแม่ในบ้านไปเฮาปะ
เนาะ
เพิ่นอาจจะต้มไก่ให้เฮากิน
<laughs>
แข่ง
บ่แม่นเพิ่นฆ่าไก่ไว้รอเราแล้วบ่
เพราะเป็นเพิ่นฆ่าไก่ละบ่หรือจังใดเพิ่นสิให้เฮานอนใส่มื้อแลง
โนดฉันอยากอาบน้ำหลายหลาย
อยู่ไส
อาบน้ำตะคาวปะ
โอ้จะอาบอยู่เดี๋ยวเฮาหาหม้องนอนก่อนปะหาหม้องนอนก่อน
ฉันอยากสระผม
มึงอยากไปหาเด็กหน่อยดูหารูปบริเวณพี่เนี่ยพี่
มีสนามอยู่บ่นี่ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าที่พักที่เซาเนาะค่ะเนาะอุ้ยมันนี่คือเลิศแท้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเป็นยังไงเนี่ยเนาะค่ะ
ไปหากินตำฮุงแปะ
อยู่ใส่มีว่าโอเค
แม่อันในบ้านเพิ่นต้มไก่แล้ว
นอนจนว่ากระดูกพังไปแล้วค่ะทางนี้อันนี้ช่องแม่ปวงนะค่ะนี่แม่โดมค่ะโอ้ยฝ่าสวัสดีค่ะโอ้ยบักลำไยเป็นตาแซ่บจ้ะอ้าวอันนี้ก็เป็นน้องสุนัขจิวนะคะสุนัขจิวโอ้ย
มูมูโอ้โหมูมู
อืม
จุ๋มจิ๋ม
นี่ค่ะบรรยากาศกระซำกระซำพักแรมหนึ่งคืนนะคะอันนี้ก็ชั้นล่างนะคะใครจองไว้ก็ได้ชั้นบนนะคะท่านก็จะเป็นแม่ปอใสนะคะ
นอนเลยเขาเป็นนางเอกเนี่ยในนางเอก ไม่อยู่คนเดียวของลงมาบ่ได้อ่ะอ้าวเอาพูดมา
เป็นไงเนาะค่ะเมื่อยบอ
เมื่อไปแล้วพารถมันหลุด
คือสิบ่ฮ้อนดอกเนาะรถคันนั้นโอ้แต่สะออนเพิ่นให้
เย็นแต่ว่าแข็ง
อ่า เย็นตะนายบอ
เย็นค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องกันล่ำลากันไปโน้ตมาปิดคลิปให้ยายปวงนะนี่ โน้ตอุ้มมาขึ้นแล้วก็ปิดคลิป อุ้มมาขึ้นแล้วก็ปิดคลิป
แล้วเพิ่งเฟซมาแค่ที่นอนก่อน
จ้าแม่ เพิ่งฮอดแม่ เพิ่งนี่เขาก็ลงรถเลย เป็นเป็นโรงเรียนเลิศอยู่ เมื่อไหร่
เอาหัวเข้ามาหา นั่งคุยกันเลย
เจ้าฮอดบ้านแล้วไปนั่น
ขึ้นรถบ่
โอเคจ้า
ให้ลูกสาวติ
ตั้งเจอกันแม่
งอมแมนเหมือนทั้งปีเลยค่ะ เอาไปเลย
จ้าจ้า
ตีโต อีต่อก็ต้องต้มไก่ต้มหมา
ห้องค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
เข้าไปชอบเอ๋มาก
โอเคค่ะพี่น้อง
จะมาที่ตัวนี้
บายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องแม่ปวงนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ เออเบาเลย แม่ก็เบาแล้วแล้วซะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง